พี่น้องเอ้ยยายเมื่อย <laughs> นอนหมดสภาพอยู่ข้างรถ <laughs> นอนเกลียกหญ้าเกลียกดินอยู่ข้างรถนี่ล่ะมันเมื่อย <laughs> นอนข้างรถ <laughs> ยายเมื่อย <laughs> หมดสภาพเลย <laughs> เดินท่อเฮาบ่ทันได้เฮ็ดต่อได้หยังเดินตั้งแต่แค่วางท่อซื่อๆ มันยังบ่ทันได้พอเด้ ขาดอยู่สองเส้นสิได้ย่างไปเอาอยู่เรือนมาอีกอยู่ เมื่อย นอนซะมีแฮงก่อน <laughs> นอนหมดสภาพเลยอยู่กลางถนน <laughs> กลางทุ่งนาเลยนี่ <laughs> เอามันปานนี้ละ <laughs> จ้างเขาก็บ่ไหวดอก มันเมื่อยแดดเมื่อยหยังนำล่ะมันหญ้าเทิงหญ้าเทิงแดดทกขาบ่ขึ้น แฮงผู้เฒ่าเนาะก็สิประมาณนี้แหล้ว <laughs> สภาพข่อย <laughs> หมดสภาพคัก <laughs> นอนอยู่ข้างรถแอ้งแลง